สวัสดีทุกคนครับผม อยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับผมมีรถเกี่ยว ดี ซี เก้าสาม จี แอร์ cabin นะตัวนี้ ใครสนใจเอาไปเป็นเจ้าของนะ สามารถที่จะมาจับจองกันได้ครับผม คันนี้ยังโสดอยู่ครับผมยังโสดอยู่นะครับ ก็ราคาเปิดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นบาทครับนะครับใครสนใจก็โทรมาได้ครับผมอ่ะเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ราคานี้นะครับผมเป็นรถบิวนะรถบิวเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอ่าน้องชายกันหน่อยครับผมนะครับอ่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อืมก็ปีไหนรถปีไหน
อะไรครับ
รถปีไหน
ประมาณปีหกสองหกสามครับ
หกสองหกสามนะคันนี้นะครับเออคันนี้เปิดไว้ที่แปดแสนห้าเนาะ
ใช่ครับ
ก็แปดแสนห้านี่รถเอามาก็คือบิว
รื้อบิวทั้งคัน
บิวใหม่เลยทั้งคันเลย
ใช่ครับ
นะมีบิวอะไรบ้างฮะ
ในบิวก็จะเป็นภายนอกก็จะเก็บสีทั้งคัน
อ่า
แล้วก็คันนี้จะได้เป็นขยายปากด้วย
อืม
ครับ
เอาโอเคเดี๋ยวเรามาดูปากเนาะปากอันนี้ขยายเป็นร้อยห้าใช่ไหม
ใช่ครับขยายครับ
เดิมเป็นปากเก้าสามเนาะเก้าสามมันจะอยู่ประมาณอ่าเท่าไหร่นะ
ยาวกว้างกว่าเจ็ดศูนย์นิดเดียวครับ
อ๋อเมตรกว่าใช่ไหม
ใช่
เออก็ปากปากไม่ใหญ่เท่านี้นะฮะเพราะว่าตัวเก้าสามปากมันก็จะอยู่ไม่เกินล้อนะก็เป็นปัญหาเวลาเกี่ยวข้าวเวลาถอยเวลาอะไรก็ชอบเหยียบข้าวนะครับผม
นี่ก็ขยายกลาง
ก็ทางอู ก็เลยขยายเลย
ใช่
ขยายเท่าร้อยห้านะร้อยห้าก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
สองเมตรหกครับ
สองเมตรหกเนาะอืมสองเมตรหกสิบห้าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็เป็นสูตรของทางร้านเลยนะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่อะไรบูตันใช่ไหม
เป็นวุฒตัน
อ่าราว
ตันไปเราก็จะเป็นราวสร้างให้ใหม่เลย
เราสร้างใหม่นะ
ใช่ครับเป็นเหล็กแป๊บสตีนอย่างดี
เหล็กเหล็กเลยนะ
แป๊บสตีน
แป๊บสตีน
ใช่
แล้วก็หนวดกุ้งก็ใหม่
ใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบโค้งเนาะ
ครับ
ไม่เหมือนของจากโรงงานนะ
ไม่เหมือนของเดิม
แบบนี้คือเกี่ยวเข้าลมได้สบายนะ
และลูกดาวก็จะค้ำกลางให้ด้วยกันลูกดาวหัก
ดาว มีค้ำกลางด้วย
ใช่ครับ
ไหน
อันนี้
อ๋อนี่นะ
ของเดิมจะไม่มี
ของเดิมไม่มีค้ำกลางนะทุกคน
ใช่ครับกันดาวหัก
อืม อันนี้ค้ำกลางให้เลยนะครับอ่า
แล้วก็จะได้หัวจรวดใหม่ราวใบมีด
หัวจรวดราวใบมีดใหม่หมดเลย
ใช่ครับแผ่นประกับใหม่ทั้งหมดเลยปูพร้อมปูปากคอเลต
อ๋อ น็อตหมุดอะไรเนี่ยของใหม่เลย
ใช่ครับ
อ๋อปากคอเลดด้วยเกลียว
ใช่เกียวดันใหม่เลย
เกลียวดันนะครับเกลียวดันเลดแท้เลยนะ
คอสปริงลูกก้อนเพิ่มเรียงของใหม่เลยครับ
คอก็เป็นคอสปริงด้วย
ใช่
เออคือทางอู่นี่เรียกว่าแต่งสูตรเข้าล้มเลยนะ
ใช่ครับ
เกี่ยวนี่ไม่ต้องกลัวดันพร้อมดันเลยครับผมนี่คอสปริงของเขานะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะโซ่คออะไรเปลี่ยนใหม่ไหม
โซ่เปลี่ยนใหม่ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมที่ขยายปากนะ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่เขาจะมีรหัสของเขาอยู่นะเออ ก็
ชุดกลไกข้างปากชุดลูกปืนพวกนั้นจะถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้ว
เปลี่ยนใหม่เลยนะไล่จากคอขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่
คอมีอะไรเพิ่มเติม
คอก็จะเป็นสเตอร์เต็มร่อง
สเตอร์
ใช่ครับแล้วก็จะเช็คลูกปืนเพลาคอให้เรียบร้อยเลย
อ๋อข้างในนะ
ใช่ครับ
ลูกปืนเพลาคออะไรไม่มีไม่มีหลวมนะ
ใช่ครับ
เช็คใหม่เลยลูกปืนเพลาคอนะครับผม
เรียบร้อย ชุดตู้
อ่า
อันนี้จะเป็นเสริมตู้พร้อมไล่ตู้เบาไล่นิ้ว
ไล่ตู้เบาให้ด้วยนะเออ
ใช่ ชุดสกรู
มาดูชุดชุดสกรูเขาหน่อยนะสกรูนะครับ ก็ราคานี้ผมว่าคุ้มครับผมดีกว่าเราไปซื้อของใหม่ป้ายแดงนะครับ เอามาบิ้วนี่เรียกว่าไม่ต่างอะไรจากของใหม่เลยครับแต่ราคาก็คือพิเศษมากเลยนะครับ เอา เสียงอาจจะ รบกวนหน่อยครับผมก็ช่างก็ทำงานกันอยู่นะครับ อันนี้ให้ดูชุดสกรูเนาะ
ใช่
อืม
ชุดสกรูชุดนี้ หนึ่งนอนสองนอนถูกเช็คใหม่หมดแล้ว
หนึ่งนอนสองนอน
ใช่ครับลูกปืน
ตัวนี้หนึ่ง
เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
สกรูลูกปืนอะไรเปลี่ยนใหม่ให้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับทั้งหมด
เออ
ลูกปืนพัดลมเช็คให้เรียบร้อยเลย
ลูกปืนพัดลมก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วรับรองไปเกี่ยวก็ไม่ต้องเป็นเป็นห่วงนะผม นะเดี๋ยวมาดูตู้นวดกันหน่อยครับ
นี่ได้เป็นตะแกรงซิ่ง
ตะแกรงรุ่นใหม่แล้วนะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าตะแกรงอะไร
เป็นตะแกรงซิ่งของทางอู่
ตะแกรงซิ่งครับผมตะแกรงซิ่งนะ
ใช่ สูตรของทางอู่
อ่าถ้าไปจากโรงงานก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ใช่
อาจจะเป็นแบบอย่างอื่นนะครับผมแต่ว่าทางอู่นี่เรียกว่าเป็นตะแกรงซิ่งครับผม
ใช่
รูค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างเนียบนะครับผมนะ เออ
ก็ ฝาเดือนได้เป็นกันสึกเลสทั้งหมดเลย
บุกฝาวงเดือนข้างบนนะเป็นพื้นเลสใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่เลสเต็มแผ่นเลยครับ
อ๋อแล้วตัววงเดือนนี่เป็นเลสไหม
ของเดิมยังเป็นของเดิมอยู่ครับ
อ๋อของเดิมนะของเดิม
ยังเต็มหนาอยู่
ยังหนาอยู่นะครับ
ใช่ พร้อมไล่ตู้เบา
ราว ราวก็
ของเดิมไล่เบาครับ
ของเดิมของเดิมนะ
ใช่ครับยังหนานิ้วยังเต็มอยู่เลย
อ๋อของยังใหม่อยู่ครับผมนะแล้วก็เพียงแต่ว่าไล่เบานะครับไล่เบา
ใช่
สูตรของทางอู่อันนี้เสริม เสริมขึ้นไหม
เสริมสองนิ้ว
เสริมเหล็กกล่องไหม
เสริมครับ
เสริมให้ตัวฝาตู้สูงขึ้นประมาณหนึ่งกล่อง
ใช่ครับ สองนิ้ว
กล่องอ่ะสองนิ้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สองนิ้วนะหรือว่าหนึ่งกล่องไม่ขีดใช่ไหมเออสองนิ้วฮะ
ให้ตัวสูตรซิ่ง
คือเสริมไล่ตู้เบาครับผมนะฮะ เออแล้วก็ ตัวนี้ มาไล่เบาเรียบร้อยแล้วนะตะแกรงนะครับตะแกรงนะครับ แล้วก็ ตูดสู้ซิ่ง <laughs> ตูดทรงแบบ แหลมๆนะ เหมือนรถเกี่ยวอูนะอู
ฟางลงกลางร่องแน่นอนเลย
แล้วก็ชุดให้ฟางลงกลางร่องนะครับ อืม เออเอาโอเคอันนี้ท่อนบนนะท่อนบน
ชุดท่อส่งข้าว
ท่อส่งข้าว
ตัวท่อส่งข้าวอะไรเช็คใหม่ทั้ง
สสกรูอันนี้สกรูสกรูท่อปล่อยข้าวนะ
ใช่
เช็คแล้ว
เช็คเรียบร้อยชุดดอกจอก
ดอกจอกอะไรเรียบร้อย
เช็คดอกจอกเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ๋อ
เช็คครั้งเปลี่ยนจาบีให้ใหม่เลย
โอ้โหเอา คือเช็คหมดเลยครับผมนะครับ พวก ระบบสกรูนะปล่อยข้าวขึ้นรถเทรลเลอร์รถอะไรต่างๆนะฮะเช็คเรียบร้อยเลยนะครับผม เอามาช่วงล่างหน่อย
ก็เป็นช่วงล่างช่วงล่างก็จะถูกรื้อเช็คใหม่ทั้งหมดเลย
ช่วงล่างก็รื้อเช็คแล้วนะ
ใช่ครับ
ไล่มาตั้งแต่
ทั้ง ล้อนำ
ล้อนำ roller ของเขา
สกีโรลเลอร์
กี
สกีอันนี้ได้ใหม่เลย
อ๋อ
ครับสี่ตัวซ้ายขวา
อืมอย่างพวกบูทอะไรเนี่ยเช็คไง
บูทเช็คครับอันนี้น่าจะมีผ่าบูทด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่ตัว
ผ่าบูทเช็คบูทด้วยเนาะเออเอา
ใช่ อันไหนรวมเราเปลี่ยนให้เลย
รวมเปลี่ยนไปแล้ว
ลูกปืนใหม่ทุกตัวแน่นอน
ลูกปืนใหม่เนาะอ่ะ
ใช่
ยางนี่ โอเคไหมยาง
ยางยังพอได้อยู่ครับ
ใช้ได้ใช้ได้เนาะยางยังสวยอยู่ครับผมยังสวยอยู่นะครับ
พอขับ
เอาเกียร์เป็นไง
ครับ เกียร์เก้าสามก็จะเปลี่ยนลูกปืนเพลาขับให้นอกในซ้ายขวา
เปลี่ยนลูกปืนเพลาขับให้นอกในซ้ายขวาเปลี่ยนหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ชุดซีลก็จะเปลี่ยนให้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องรั่วกลัวรั่วไหล
ไม่ต้องกังวลนะเรื่องซึมเรื่องรั่วเรื่องอะไรเนาะ
ใช่ ครับ
ตัวนี้นะครับผม
ทางอู่ไม่รอ
คออะไรมีค้ำยันไหมคอ
พอก็จะเป็นแขนเป็น
อันนี้เสริมใช่ไหม
ใช่เสริม
ของเดิมไม่มีอ่ะ
ของเดิมไม่มีครับ
อันนี้เสริมให้เลยนะ
ขยายเพิ่มจะทำแขนค้ำยันเหมือนของร้อยห้า
อ๋อขยายเพิ่มนี่จะมีแขนค้ำยันนะทุกคนเออ
ใช่
นะครับ แล้วก็ตัวนี้สำคัญเลยภายในครับตู้แอร์ ตัวนี้เป็นตู้แอร์
ด้วยแอร์แท้ครับ
แท้เลย
ใช่ ติดรถมาเลย
มาแอร์ก็คือแอร์อย่างนี้เลยนะ
ใช่
อ๋อนะครับ อันนี้มีแอร์ด้วยครับผมนะก็เดี๋ยวเปิดประตูให้ดูหน่อยข้างใน โอ้แปดแสนห้าครับผม ไปซื้อใหม่นี่ก็ล้าน ล้านเท่าไหร่ล้าน ประมาณล้านห้า เออล้านสี่ล้านห้านี่แหละครับผมนี่ นะครับ นี่ครับ ตู้แอร์ครับผมตู้แอร์นะ อืม รับรองแอร์เย็นนะ
แอร์เย็นแน่นอนครับ
แอร์เย็นฉ่ำนะ
เช็คน้ำยาแอร์อะไรให้เรียบร้อยแล้ว
เช็คน้ำยาแอร์เรียบร้อยแล้วเนาะขึ้นไหนวะ เอาทุกคน มาดูครับผม อ๋อ อ๋อสับตู้อยู่ข้างในเนาะ
ใช่ครับ
เออจะได้ ระบบของเขาครับผม อืม ทุกคนใครสนใจครับผมร้อนๆแบบนี้ ไอ้ตู้แอร์ไปใช้งานนี่ผมว่า work นะ เข้าท่าอยู่ครับผมนะเออ เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานครับผม มา หนึ่ง พันใช่ไหมหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่
ใช่
ชั่วโมง
ใช่
เอาเนี่ยนะเออ เอาไหนสตาร์ทดูสิ
ครับ
มันจะวิ่งไหม
พี่อย่าเบรกตรงนี้
ฮะ
ไม่วิ่งหรอก
อ๋อ อ่ะเปิดแอร์ เปิดแอร์หน่อยสิ ตอนนี้เราอยู่ข้างในครับผม ก็ลองระบบ ของรถเกี่ยว ดี ซี เก้าสาม ตู้แอร์นะครับ ก็ ใช้ได้นะใช้ได้ เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว ต้องมีพวก ยู เอส บี ให้ด้วยนะเสียบชาร์จพวกชาร์จไฟชาร์จอะไรนะครับ ตัวนี้มีที่ชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะ เออ ก็ประมาณนี้ครับผม แอร์เย็นฉ่ำครับตัวนี้ พัดลมคอมไม่อยู่ฝั่งนี้ฮะ เออก็สวยอยู่นะสวยอยู่ ทรงของเขาก็จะคล้ายร้อยแปดรุ่นใหม่เลย
คืออะไรไฟอ่ะพี่
อ่ะฝากกันไปด้วยครับผม ติดฟิล์มเรียบร้อยครับผมติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ก็ปกตินะ
ใช่
เครื่องยนต์ปกติครับผม
พี่อูจะคัดเครื่องยนต์สวยๆมา
ก็ ก่อนเอามาก็ต้องเช็คอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเราก็ไม่ทำให้เสียชื่อนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้ก็ ทักถามมาได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผมนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ แปดแสนห้าหมื่นบาท คันนี้ครับผมไวๆนะ ไม่ต้องคิดนานครับผมใครที่มีเงิน รีบโทรมาครับผมจะได้เอาไปส่งนะครับ รถพร้อมเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยสีใหม่ช่วงล่างใหม่เช็คใหม่หมดเลยครับผมนะ ก็ ใครสนใจก็กริ้งกรางกันเข้ามานะครับผมก็ราคานี้เรา ให้เลยครับผม แปดแสนห้าครับตู้แอร์นะครับส่วนตู้ธรรมดานี่เราก็ให้กันนะ แปดแสนห้าเหมือนกันนะครับสองคันนี้นะครับคันนี้กำลัง เช็ค นะครับกำลังเช็คอยู่นะครับ ราคาเท่ากันครับผมแต่ว่าตัวนี้ปีก็จะใหม่กว่าราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ก็ เอาเอาอย่างงี้ใครได้ตู้แอร์ไปก็ถือว่าเป็น เอ่อความโชคดีของลูกค้านะครับผม ราคานี้ก็ อยู่ไม่นานนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะรถเกี่ยวพร้อมแต่งนะครับ สนใจก็โทรมานะผมนะเอาคลิปนี้ ก็อยากจะฝากอีกคันหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ ดี ซี หกสิบ ใช่ไหม
นี่คือเจ็ดศูนย์รองกระสอบ
ฮะ
เจ็ดศูนย์รองกระสอบครับ
เจ็ดสิบรองกระสอบ
ใช่
อ๋อ เจ
อันนี้เป็นปากเดิม
ปากเดิมขนาดเดิมเพียงแต่เรามาทำเป็นปากของของร้านเราเนาะ
ใช่ ใช่ใส่ชุดแต่งเพิ่มเข้าไป
ใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมไปนะครับผมบูตันบูตันราวใหม่
ราวใหม่นิ้วสปริงใหม่
นิ้วนิ้วสปริงใหม่ครับผมแล้วก็เกลียว
เกลียวดัน
เกลียวดันใหม่นะครับผม
ตัวปากคอเลสเกลียวดันคอสปริง
เอาเจ็ดสิบ ตัวนี้ครับผมรองกระสอบ ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับผมราคาก็ไม่แรงอยู่ที่
สี่แสนหกหมื่นห้าพันครับ
สี่แสนหกหมื่นห้าพันบาทครับผมกริ้งกลางกันมา
เป็นรา เป็นราคาเริ่มต้นเนี่ย
เป็นราคาเริ่มต้นนะแต่ตัวนี้ราคานี้เลยนะ
ใช่ ใช่
อ่า ราคาเริ่มต้นต่อรองได้ไหมราคา
ทำให้ไปเยอะมากแล้วครับ
เหรอเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพันบาท ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับผมก็รองกระสอบเราเช็คให้ใหม่หมดเลย ตู้ซิ่งไหมตู้
ตู้ซิ่งครับ
คอ
พอแต่งเรียบร้อยแล้วครับ
สปริง
สปริงเรียบร้อย
คอสปริงเรียบร้อยตู้อะไรก็แต่งซิ่งหมดแล้วครับผมพร้อมดันเลยนะครับ นะช่วงล่างก็เช็คเรียบร้อยเครื่องยนต์ก็เช็คใหม่หมดทำสีช่วงล่างนะครับผม เริ่มตั้งแต่ชุดเฟรมเลยนะครับผมไปถึงช่วงล่างนะครับเราทำสีใหม่พวกโครงพวกอะไร อ่าพวกเกลียวสกรูอะไรก็เช็คใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ ฮะไม่มีไม่มีคำว่า อ่า ลักไก่ครับผมเราทำสีมาให้อย่างดีนะครับ นะโอ้เวทเต็มเลยเนาะ
พวกนี้ได้เป็นเลทเลย
ฮะ
เป็นท่อส่งข้าว
โอ้ท่อท่ออันนี้ท่ออะไรท่อส่งใช่ไหม
อันนี้ ใช่ท่อส่งครับอันนี้เลท
ท่อ เป็นเป็นท่อเลสเลยนะเดี๋ยว
ใช่อันนี้ก็เลทเลย
อ๋อ อืม
รางสกรูก็เลทเรียบร้อย
รางสกรูก็เรียบร้อยอันนี้ตะแกรงก็
ตะแกรงซิ่ง
ตะแกรงซิ่งแล้วนะครับผมนะครับ
ใช่ อันนี้ได้ ตะแกรงนวดสี่ตัวเลยใหม่
ตะแกรงใหม่เลยนะ
ใช่ครับ ลูกนวด
ตัวนี้ตะแกรงใหม่
ลูกนวดใหม่
ลูกนวดใหม่ด้วย
อันนี้เป็นราวซิ่งด้วยราวแบน
อ๋อราวซิ่งด้วยนะเออ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ใส่หางให้นะอ๋อ
ใช่ ลูกปืนพัดลมก็เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ทุกอย่างใหม่หมดครับผม เกลียวสกรูชุดแต่งซิ่งนะผม ลูกปงลูกปืนไล่เช็คใหม่เรียบร้อยแล้วครับผมเอา พร้อมใช้นะครับผม